ธรรมะ นะคุณโยม
ทำวันนี้พวกเราทุกคนทุกท่านได้ มีโอกาสได้มาพบกัน ในรายการนี้ ซึ่งเป็นรายการที่ให้สาระและความรู้ ในเชิงธรรมะ รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีต่างๆก็อยากจะ ปรารภในเรื่องของชีวิต ที่จะต้องดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข ในท่ามกลางบรรยากาศของ สภาพเศรษฐกิจสังคมที่มันเปลี่ยนไปเข้าสู่ยุคใหม่ การเรียนรู้เท่าทันกับ ความเปลี่ยนแปลงของโลกนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้อง ทำความคุ้นเคยและ เข้าใจโลกให้มาก เพราะโลกนั้น มีให้พวกเราได้เรียนรู้พวกเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องเรียนรู้ ทุกข์ก็ต้องเรียนรู้ สุขก็ต้องเรียนรู้ การใช้ชีวิต ให้ได้มีความสุขอย่างเดียวไม่ได้ เพราะชีวิตต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างทั้งความสุขความทุกข์ความสำเร็จ ความผิดหวังความพลัดพรากสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งนั้น ไม่ได้มีไว้ให้พวกเราแบก ทุกข์เขาไม่ได้มีให้พวกเราแบก แต่ทุกข์มีให้พวกเราเรียนรู้สุขก็เหมือนกันเราจะเสพติดความสุขอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะการเข้าใจความเป็นไปธรรมชาติของชีวิต และความเข้าใจในความเป็นจริง ของชีวิต ที่เป็นสัจธรรมของมนุษย์ ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องเรียนรู้กันไป ธรรมะที่จะฝากให้พวกเราทุกคนทุกท่านในเทศกาล ในช่วงนี้ซึ่งเป็นอากาศหน้าร้อน กายร้อน ใจอย่าร้อนทุกท่าน อารมณ์คนเราเวลาเจอกันในหน้าร้อนเนี่ยเป็นอารมณ์ร้อน ใจต้องเย็น เห็นกันแล้วโอ้ยชื่นใจ คนโบราณเขาถึงพยายามส่งเสริมให้คน ให้อยู่กับสภาพ อากาศร้อนได้อย่างไร อากาศร้อนต้องใจเย็นๆคนโบราณก็เลยส่งเสริมให้มีบรรยากาศของการเล่นน้ำมาคลายร้อน น้ำ เป็นความเย็น นะ มาคลายให้ใจมาคลายให้กายเนี่ยมันเย็นได้ใจ ที่ร้อนก็ต้องมีธรรมะ ธรรมะที่นำมาฝากให้พวกท่านได้ที่จะมาคอยควบคุมความ ร้อนของจิตได้ คือธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็คือเรื่องของการ เจริญสติ ให้รู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะอากาศร้อนใจมันร้อนต้องตั้งให้ทัน อารมณ์คนพร้อมปะทะเยอะนะเวลาเจอกันเนี่ยคนร้อนๆเนี่ย ต้องใจเย็นๆ ชีวิต เราถึงจะมีความสุขได้นะ อันธรรมะจากวัดนาคปรก เป็นวัดนาคปรกที่เน้นในเรื่องของ ให้ความสุข พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านได้สร้างบารมีมา มีพญานาคคอยให้ความสุขดูแลรักษาเป็นสัญลักษณ์ของความสุข เมื่อทั้งหลายมาสู่วัดนาคปรกแล้วก็จะได้รับความสุข รับบารมีธรรมแห่งความสุขจาก หลวงพ่อนาคปรกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ตั้งสติให้ดี มีสติให้มากๆ แล้วเราจะใช้ชีวิต ในท่ามกลางบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมโลกที่เปลี่ยนไปอย่างมีความสุขอย่างดีที่สุดขออนุโมทนา
ธรรมะ นะคุณโยม